วันนี้เวลา 13:54 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายศุภชัยภู่งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญบัฏพระราชาคณะเจ้าคณะรองณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่าพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นมีอยู่จึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมธัชมุนีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่าพระพรหมวชิระเวทีสิงหสมพลวิมลศรีลาจารย์สุวิธานปริยัติดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดปทุมวนารามราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป พระพรหมวชิระเวทีอมรยาโนทโยนามเดิมว่าอมรวลาวัลย์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามราชวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10ธรรมยุตและผู้ช่วยแม่กองธรรมสนามหลวง พระธรรมบัณฑิตขึ้นเป็นพระราชคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัฏว่าพระพรหมวชิระสุธีศรีลาจารวิมลโกศลวรกิจจานุกิจพิพิธคุณาลังการธรรมทานธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปพระพรหมวชิรสุธีอภิพลอภิพโลนามเดิมว่าอภิพลบุญส่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค16ธรรมยุตและภาค17ถึงภาค18ธรรมยุตและเจ้าคณะ และเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก และพระพรหมมงคลยานและพระเทพมงคลยานขึ้นเป็นพระราชคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัฏว่าพระพรหมวชิราภรณ์สุนทรวิสุทธิยานศรีลาจารวิมลโสพลธรรมธาดาวิปัสสนาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดพุทธบูชากรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปพระพรหมวชิราภรณ์สนธิอนาลโยนามเดิมว่าสุเตคำมั่นปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565